สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์ค่ะ วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนวัน อังคารนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะ เป็นการจอเด่นวิ่งรูดพี่น้อง ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นเราไปดูวันที่เก้าก่อนค่ะว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่เก้าใจให้เด่นอยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะ เอฟ ซี ขามาสอง เจ็ด สอง สาม เก้าพี่น้อง เด่นมาเก้านะคะทุกคนคู่เก้า สาม สาม เก้าใจบ่ได้จับให้พี่น้อง มีอยู่ในเลขเด่นประจำวันอยู่นะคะทุกคนแต่ว่ามันหลายตัวพี่น้องขาจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งเนาะพี่น้อง ก็เลยหลุดซ้ำนะคะทุกคนมาเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนวันนี้เจ็ดสองสองเจ็ดพี่น้องคะบางท่านก็น่าจะได้บางท่านก็น่าจะหลุดนะคะสำหรับสองเจ็ดเจ็ดสองเนาะค่ะ เอาไปลุ้นต่อพี่น้อง วันที่สิบนะคะทุกคนวันที่สิบวันอังคารนะคะทุกคน หุ้นวันอังคารหวยวันอังคารไม่ค่อยไหลดีเท่าไหร่นะคะทุกคน เอฟ ซี อยากหยุดก็หยุดได้นะคะพี่น้องพักผ่อนก่อนก็ได้นะคะ สำหรับวันที่สิบจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจก็ได้เด่นตัวเดียวกันนะคะทุกคนก็คือเลขศูนย์และเก้านั่นกัน ตัวเดียวกับเมื่อวานนี้นะคะทุกคนแต่ว่าคู่ก็อาจจะแตกต่างกันไปนะคะพี่น้องตาม สถิติตามตัวเลขนะคะทุกคนขามาดูนะคะ สำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ มีเข้ามีหลุดทุกวันถ้าใครไม่ชอบสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยค่ะศูนย์ค่ะศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เก้าค่ะเก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า แปด คู่ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะทุกคนคู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่มือนี้ใจมักแปดศูนย์ศูนย์แปด นะคะพี่น้องค่ะถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามใจนะคะบ่มักพี่น้องพลาดได้เลยนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันวันนี้นะคะอยู่ที่สามกับแปดเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลสามสาม เลขสามและเลขแปดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันค่ะทุกคน เด่นวันนี้อยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะ เด่นประจำวันอยู่ที่สามและแปดเป็นศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ จับให้ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เป็นคู่ที่ชอบนะคะเก้าค่ะ เก้า สาม สาม เก้า เก้า แปด แปด เก้า เก้า สาม สาม เก้า เป็นตัวเมื่อวานนี้ ถ้า เอฟ ซี ชอบ เก้า สาม ก็สามารถตามได้นะคะทุกคน เก้า แปด แปด เก้า จับให้อยู่นะคะ ส่วน ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สอง เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้า เอฟ ซี ชอบก็ค่อยตาม ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ ทุกคนคะ เป็นยังไงบ้างคะ มีคู่ไหนที่ชอบไหม ถ้าชอบก็ตามเหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคๆมันๆ สุผู้สุคนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ